สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ สวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ นี่เราก็อ้างน้องโมแฮเข้ามาในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หญ้ายังคนเลย
กินเก่งนะคะ ดูคำย่าโมแฮนะคะ พ่อควรตัวเล็กนะคะ เอาพ่อควรตัวเล็ก สวัสดีหน่อย
ครับ
พ่อควรตัวเล็กสวัสดีแม่ๆแล้วนะคะ ตัวเล็กนะคะ ยิ่งอายุเยอะยิ่งตัวเล็กนะคะ <laughs> ยิ่งแก่ยิ่งเล็กนะคะ ดูโมแฮนะคะ
โอ้ยตัวใหญ่กว่าแล้วครับผม
โมแฮ โมแฮตัวใหญ่กว่านะคะ กินเก่งนะคะ
เรียบ เรียบ
กินไม่ได้หยุดนะคะ
เอ็นอย่างเดียวครับผม
เดี๋ยว โมแฮก็เล่นทรายนะคะ
กินได้กับก้น เรียกมา
พ่อควรบอกโมแฮกินอย่างกับป้นป้นนะคะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบบ้านโมแฮนะคะ ถนนนะคะ บรรยากาศรอบบ้านโมแฮนะคะ ดูนะคะแม่แม่ มาดูความดื้อความซนของโมแฮกินเก่งขี้เล่นนะคะ มาดูนะคะ โมแฮจะเป็นช้างที่ขี้เล่นนะคะ แม่แม่ ขี้เล่นขี้ซนนะคะ นี่คือบ้านของโมแฮเสาหกต้นนะคะ สภาพนะคะ ดูนะคะแม่แม่ค่ะ แม่ควรก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ไลฟ์หน้าเราก็มาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ